สวัสดีครับ พบกับผมป๊อก Smart Gen Thailand นะครับ วันนี้ผมจะมารีวิว ATS อีกรุ่นหนึ่งที่มาจากทาง Smart Gen นะครับผมแต่ตัวนี้อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อ Smart Gen เลย แต่เป็นบริษัทลูกของทาง Smart Gen นะครับที่ทำ ATS เหมือนกัน จะเป็นยี่ห้อ AK Electric นะครับผมตัวนี้นี่ ตัวนี้ AK Electric นะครับผมตัวนี้จะเป็น ATS แบบ3 stage นะครับหรือว่า 3 จังหวะนะครับ เป็นจังหวะที่มีเป็น Main Power ก็คือ main การไฟฟ้านะครับ Open ก็คือเปิดทั้งสองฝั่งคือไม่มีฝั่งไหนเลยนะครับหรือเรียกว่าเกียร์ว่างง่ายๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็น Standby Power หรือฝั่ง Gen นะครับ ตัวนี้ก็มีสวิตช์ให้เลือกที่เป็น แบบ auto หรือแบบ manual นะครับ มีทั้ง 2 แบบเลยนะครับผม ให้เลือกใช้งานได้เลยว่าจะเป็น auto หรือ manual นะครับ ตัวเนี้ย เป็นแบรนด์ ลูกของ Smart Gen สินค้าตัวนี้มาจากทางโรงงาน Smart Gen เหมือนกันครับ อาจจะไม่ได้ตีแบรนด์ Smart Gen มาแต่คุณภาพมั่นใจได้เลยครับ เป็นคุณภาพดีครับผม เป็นคุณภาพเกรดพรีเมียมจริงๆ แล้วก็ตัวนี้ ก็จะมาพร้อมกับก้านตัวนี้ ในการที่จะไว้สับ การทำงานไม่ว่าจะเป็นไปฝั่ง Standby Open นะครับ หรือ ไปฝั่งไฟหลวงได้นะครับ ซึ่งการใช้งานง่ายมากครับ แค่เสียบ เข้าไปแล้วก็บิดตัวนี้จะถือว่าการใช้งานง่าย แต่ก็จะแตกต่างกับตัว Smart Gen ที่เป็น SGQ อยู่นะครับผม AQ7 ตัวนี้นะครับจะมีขนาดตั้งแต่ 63 แอมป์จนถึง 1,250 แอมป์นะครับ ให้เลือกใช้ได้ตามต้องการเลยนะครับผม ผมลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งตัวนี้ ในส่วนที่เป็นของ Auto Mode นะครับผมหรือการ ควบคุมสั่งงานผ่าน controller นะครับ เราสามารถทำได้ 2 แบบคือแบบแรก ต่อผ่าน controller ก็คือ controller เนี่ย ATS controller หรือ Genset ที่เป็น Auto Main Fail เนี่ยมาสั่งงานตัวนี้ให้ทำงานนะครับ กับอีกแบบหนึ่งถ้าเราไม่มี controller เราสามารถที่จะต่อวงจรตัวนี้เพื่อที่จะให้ตัวมันเนี่ยเช็ค main อัตโนมัติได้ด้วย พูดง่ายๆว่าไม่ต้องใช้ controller เลย คือถ้ามีไฟ main มาก็จะเอาไฟ main เป็นหลักนะครับ ถ้าไฟ main ดับแล้ว gen start มีไฟ gen มาตัวนี้ก็ทำงานอัตโนมัติไปหา gen และเมื่อ มีไฟ main กลับมา ตัวนี้ก็จะกลับมา วนกลับมาใช้งานของไฟ main อัตโนมัติ โดยที่ไม่ต้องมี controller เลยก็ได้นะครับผม ฉะนั้นตัวนี้ถือว่าอเนกประสงค์มากๆนะครับ ถามว่า AQ7 รุ่นนี้เหมาะกับใคร กับคนที่ต้องการใช้งานง่ายสะดวก และเหมาะกับหน้างานที่บางครั้งไม่ต้องการมี ATS controller แล้วเป็น gen แบบเหมือน manual start gen start จากบิดกุญแจ แต่ว่าไม่ต้องการมาให้สับ ATS ก็คือถ้าไฟดับแล้วก็ไป start gen แล้ว ATS ก็ทำงานเองเลย โดยที่ไม่มีต้องมี ATS controller ด้วยซึ่งก็จะตัดความยุ่งยากของระบบ controller ออกไปนะครับ แล้วเมื่อไฟ main กลับมาก็กลับไปใช้ไฟ main ปกติ แต่คนก็ต้องกลับไปดับ gen เช่นกันนะครับผมทีนี้ก็คือขึ้นอยู่กับว่าใครต้องการใช้งานแบบไหน เลือก ATS ให้ถูกหลัก แต่ตัวนี้ผมต้องบอกอีกอย่างหนึ่งการทำงานของตัวนี้เองเนี่ยจะค่อนข้างช้าในการสับจากไฟ main ไปหาไฟ gen หรือไฟ gen ไปหาไฟ main เพราะว่ามันจะต้องผ่านตรงเกียร์ว่าง ฉะนั้นมันจะต้องใช้เวลาพอสมควรผมจะยกตัวอย่างให้ดูสมมติอันนี้ไฟ main นะครับ พอเวลาไฟ main ดับไปหาไฟ gen มันจะต้องผ่านเกียร์ว่างมาปึ้งหนึ่งรอบแล้วก็ค่อยไปหาไฟ gen แล้วพอไฟ main มา มันก็ต้องผ่านเกียร์ว่างปึ้ง แล้วก็กลับไปหาไฟ main ฉะนั้นตัวนี้จะถือค่อนข้างเรียกว่าการสับจ่ายโหลดจะช้ากว่ารุ่นที่เป็น SGQ เพราะรุ่น SGQ เองอาจจะเป็น2 stage จะเร็วกว่ากันเยอะเลยครับนี้ก็ต้องลองพิจารณาว่าอยากใช้งานรุ่นไหนนะครับ โอเคครับ คลิปนี้จบแล้วขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ